สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอขุนยวม ขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ชุมชนบ้านต่อแพ โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่น บ้านต่อแพ ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายใต้โครงการส่งเสริมการดำเนินงานชุมชน และแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 กรกฎาคม 2568 โดยเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศูนย์การเรียนรู้ทางวัฒนธรรมชุมชนพื้นถิ่น วัดต่อแพ มีการบรรยาย หัวข้อ ศิลปะและวัฒนธรรม การต้องลายไทยใหญ่ ฉลุแผ่นสังกะสี โดยท่านพระครูอนุสารนันทสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดประตูเมือง และการบรรยาย หัวข้อ ศิลปะในพระพุทธศาสนา โดยท่านพระครูอนุกูลกัลยาณพจน์ เจ้าอาวาสวัดต่อแพ วันเดียวกันเวลา 13 นาฬิกา นางสาวกมลลักษณ์บุญซื่อ วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยนายบุญสมเมืองนำโชค ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอขุนยวม กล่าวรายงาน
ซึ่งชุมชนต่อแพของเรานะคะ มีความโดดเด่นและเป็นอัตลักษณ์ในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรม ในเรื่องของต้องลายปานซอยนะคะ ซึ่งในการจัดอบรมครั้งนี้นะคะ กลุ่มเป้าหมายนักเรียนจากโรงเรียนชุมชนบ้านต่อแพนะคะ ศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะคะ ประชาชนในพื้นที่นะคะครูภูมิปัญญาต่างๆ ได้เข้ามาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียนและเยาวชนจำนวน 50 คนนะคะ กิจกรรมนะคะประกอบไปด้วยฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 3 ฐานด้วยกันนะคะ ฐานการเรียนรู้ต้องลายปานซอยนะคะ ปราสาทราชวัตรฐานการเรียนรู้การตัดตุงกระดาษนะคะ ฐานการเรียนรู้การทำโคมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของชุมชนบ้านต่อแพได้มีการสืบทอดต่อกันมาเป็นเวลาช้านานนะคะ ถือว่าชุมชนบ้านต่อแพของเราแห่งนี้นะคะเป็นชุมชนท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ซึ่งตรงนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จะต้องมีการสงวนรักษาไว้ และมีการสืบทอดรุ่นสู่รุ่นให้สู่เด็กและเยาวชนนะคะ
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้มีการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งหมดจำนวน 3 ฐาน ได้แก่ ฐานที่ 1 ฐานต้องลายไทยใหญ่ฉลุปานซอย ฐานที่ 2 ฐานตัดกระดาษทำตุง ปราสาทราชวัตร และฐานที่ 3 การทำโคม ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยเด็กนักเรียนและประชาชนในท้องถิ่นรวมทั้งสิ้นกว่าจำนวน 50 คน ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เน้นการส่งเสริมภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดได้แก่การต้องลายแบบไทยใหญ่ผสมพม่า เช่น การทำปราสาทราชวัตร จองพารา การทำโคมไฟ และตุง ฉลุตำข่อน ซึ่งล้วนเป็นงานหัตถศิลป์ที่สะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรม สามารถสร้างทั้งคุณค่าเชิงวัฒนธรรม และมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ชุมชน เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่ได้เรียนรู้และสามารถสืบทอดภูมิปัญญาได้อย่างถูกต้อง เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมที่สร้างรายได้แก่ชุมชน และเพื่อเป็นต้นแบบของศูนย์เรียนรู้ที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ก็เป็นประโยชน์ต่อ ชุมชน เพราะว่าประเพณี 12 เดือนเนี่ยเราจะมีความเกี่ยวข้องกับ ลวดลายต่างๆ เช่นในการทำตุงไส้หมูก็ดี ทำดอกไม้หรือลายต่างๆก็ดีเนี่ยมันทำให้ เรามาใช้ในชีวิตประจำวัน ในเทศกาล เมื่อมีงานเราก็จะเอา เยาวชนคนเฒ่าคนแก่ มาช่วยกัน ตัดดอกหรือว่าทำลวดลายกระดาษ เพื่อจะใช้ในพิธีกรรมต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เจริญพร
โครงการนี้นะครับถือว่าเป็นโครงการที่ ครอบคลุมนะครับเกือบทุกมิตินะครับของ พี่น้องชาวต่อแพหรือชุมชนใกล้เคียงที่จะได้รับ ในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นฐานต้องลายทำปราสาทราชวัตรหรือฐาน ตีมีดหรือทางการเกษตรนะฮะฐานตัดตุงนะฮะตัดตุงตัด กระดาษเนาะทำเกี่ยวกับในเรื่องของตำคอนในเรื่องของ โคมไฟต่างๆนะครับถือว่ามีประโยชน์นะครับชาวบ้านก็จะได้มีกิจกรรมนะฮะอย่างต่อเนื่องนะฮะเป็นกิจกรรมที่ว่างเว้นจาก การทำงานทางการเกษตรนะครับก็คิดว่ามีคุณค่าและมีมูลค่า เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของที่นี่ก็ว่าได้นะครับ ตรงกับนโยบายของทางรัฐบาลที่ได้บอกไว้นะครับ
ซึ่งในโครงการนี้มันจะสอดคล้องกับทางโรงเรียนของเราที่โรงเรียนเราได้ทำ หลักสูตรนววิถีของชาติพันธุ์ของในตำบลแม่เงาของเรานะคะซึ่งเป็นการเรียนรู้ซึ่งเป็นการปฏิบัติจริง โดยเฉพาะเราจะเห็นกระบวนการของ Active Learning ที่เด็กได้เรียนกับเจ้าของภูมิปัญญาตัวตนที่แท้จริงเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือกิจกรรมเหล่านี้สามารถนำไปสร้างรายได้ในอนาคตให้กับเด็กได้ค่ะ
โครงการในวันนี้นะคะ คือจะเป็นประโยชน์แก่ชุมชนและเด็กรุ่นหลังอ่ะคือสามารถเอาไปต่อยอดและก็สืบสานวัฒนธรรมของเราชาวไทยใหญ่ไปได้ค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยถ้าเราไม่สืบทอดให้แก่เด็กรุ่นหลังเนี่ย ในไม่ช้ามันก็จะหายไปใช่ไหมคะ แต่ในโครงการในวันนี้จะเป็นโครงการที่ดีมากที่ได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่เด็กรุ่นหลัง เด็กๆได้ สืบทอดต่อไปนะคะ
ก็ได้เรียนรู้ว่าวิธีทำมันเป็นยังไง ใช้สีแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็การทำตุงค่ะที่เป็นแบบนี้ ซึ่งวิธีขั้นตอนการทำแบบนี้จะยากกว่าการทำคนค่ะ แล้วก็มีหลายวิธีมากๆเลยค่ะ สามารถต่อยอดไปในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในงานอดิเรกหรือว่าการขายของค่ะ ถ้าเกิดมันเป็นงานฝีมือของเราใช่ไหมคะ ก็สามารถนำไปขายในราคาที่ดีได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็น ผลงานของเราที่ในวัฒนธรรมเขาสืบต่อกันมาเรื่อยๆค่ะ